伝えたい言葉抱えたまま見送った。また出会える絆信じて。
และสำหรับใครที่หาร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง รับรองปลอดภัยแน่นอน อย่าลืม OverTopup Angeling Shop ใครกำลังหากลุ่มเล่นเกมของ Ragnarok M Classic กลุ่มอยู่ในลิงก์ด้านล่างนะ เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับพวกผมกัน ZealotsX Mobile ครับ วันนี้อยู่กับ Ragnarok M Classic นะครับ ถามว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรก็นี่ครับ จะพามาส่องอาชีพของ Genetic นะครับ หรือว่า สายปายาและสายวุ้นนั่นเอง จะบอกว่าก่อนหน้านี้ผมมาทำไปแล้วคลิปหนึ่งนะครับ ซึ่งเสียงไมค์ผมมันช็อต ผมก็เลยมาอัดคลิปให้ใหม่นะครับ โดยเราจะมาพูดกันแบบชัดๆเลย เพราะว่า Genetic เนี่ยฮิตเนี่ยมีกี่สายบ้าง และใช้อาวุธอะไร ใช้การ์ดอะไรบ้าง เพราะว่ามีคนถามผมเข้ามาเยอะจริงๆนะครับสำหรับอาชีพนี้ก็เรียกว่ากระแสแรงจริงๆนะครับสำหรับเจเนนะ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่ทุกคนน่ะย้ำผมมาหลายรอบมากว่าพี่คือตอนนี้ patch จีนเนี่ยอาวุธม่วงเนี่ยมันเข้าแล้วนะครับ ถ้าหากดูอาชีพอื่นจะเห็นว่า มันมีการอัปเกรดไปเป็น อาวุธม่วงหมดแล้วเห็นไหมมองก็มีหรือว่า คาถาก็มีเนี่ยแซ่เซอร์มีหมดเลยธนูปูก็มีม่วงแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยมีคำถามมากมายว่าแล้วขวานไฟเนี่ยยังจะเล่นได้หรือไม่ วันนี้ก็จะมาไขให้กระจ่างครับ โดยทุกคนดูครับบนหน้าจอเนี่ยครับจะเห็นว่าขวานไฟเนี่ยถูกใช้งานมากกว่า 50% เลยก็ว่าได้นะครับ โอเค ผมจะไม่พูดลอยๆ ผมจะพาดูของ top เซิร์ฟด้วย ขวานไฟอันเนี้ยยิ่งตีบวกมันยิ่งไฟแรงถูกไหมทีเนี้ย มันก็เก่งไปตามตีบวกอยู่แล้ว มันยังไม่มีอะไรแทนมาได้ครับทุกคน ยังคงเป็นขวานที่ยอดนิยมอยู่ดี ผมจะพาไปดูนะแต่เห็นว่ามีแค่2สาย อันนี้คือสายปายา ก็จะเอาคาถางูเนี่ย หรือคาถาสตอมมี่เนี่ยไปอัปเกรดไปเป็นสีม่วงนะครับ แล้วก็ขวานไฟเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเล่นตีบวกกันจัดเต็ม แล้วก็ยังใช้อยู่สำหรับเจเนวุ้นซึ่งมันไฟแรงแรงมากนะครับแรงสุดๆ ทีเนี้ยขวานเนี่ยมันหาไม่ยากในตอนหลังเนี่ยพ่อค้าก็ตีขายกันเราก็ใช้ blacksmith ตีขายหาเงินกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ขวานเนี่ยบวก15ได้ไม่ยากนั่นเองก็ยากแหละแต่ว่าหมายถึงว่ามันหาได้นะครับโอเค กระจ่างแล้วนะครับว่าในส่วนของวุ้นเนี่ยเห็นไหมครับปึ๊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 บยังใช้ขวานไฟกันอยู่ไม่ว่าจะยังไงก็ตามแต่นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูของกันต่อนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะสลับมาหน้าจอนี้เพื่อจะได้รู้ว่าเอ้ยการ์ดอะไรของอะไรเขาใช้กันจริงๆนะครับ ขวานที่2นะครับที่เป็นของนิยมจะเป็นเชฟเทนหรือขวานตีมินิหรือ MVP นั่นเองโดยขวานนี้เนี่ยมันยังไงนะมันไม่ต้องตีบวกมากก็ได้มัน เขาเรียกว่าอะไรล่ะใช้กันแค่บวกนิดๆนะครับไม่ต้องถึงขั้นไปหาตีบวกเยอะมาแล้วก็มาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมาเจาะรูอ่ะนะครับคือทุกคนสามารถใช้ขวานไฟแล้วก็ไปทุกหนทุกแห่งได้ของเจเนเช่นกันโอเคแต่สายปายาก็จะต้องสลับมานี้เพื่อเรียกปักวัชพืชกันไปนะครับทีนี้เรามาดูของ การ์ดกันก่อนการ์ดเนี่ยถ้าหากว่าทุกคนเล่นนะครับยังไงยังไงก็แนะนำว่าควรจะใส่เป็นฟิโอนี่เพราะว่าฟิโอนี่เนี่ยมันแจกฟรีนะครับแล้วทำเป็นดาวเนี่ยมันใช้ skill แรงขึ้น 10% แปลว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ ใช้เป็นเจเนวุ้นก็ไฟแรงวุ้นก็ยิงแรงด้วยนะครับผม test ให้แล้วนะตอน closed beta นะครับแล้วก็ปายาเนี่ยก็สามารถปายาแรงขึ้นคีแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดเนี่ยใส่ไปเลยใบหนึ่งนะครับทำให้เวลาที่แจกฟรีเดี๋ยวมันจะมีกิจกรรมแจกการ์ดดาบที่ตีมินิกับตี MVP แรงซึ่ง 10% เนี่ยทุกคนใส่งบกลางงบน้อยลงงบมากเนี่ยทุกคนใส่ฟิวนี่ใบหนึ่งใส่ดาบใบหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะไปล่าได้ทุกบอสแล้วนะครับทำให้ประหยัดเงินเป็นอย่างมากเลยนะโอเคแหละอาจจะไม่แรงเท่าใส่วัวนะครับใบที่3ก็เป็นวัวมันต้อง 25% ขนาดใหญ่มันแรงก็อยู่แล้วครับแต่ว่าความคุ้มค่าเนี่ยมันง่ายกว่านะครับแล้วคือเจเนวุ้นมันก็ใส่2ใบนี้มันก็ทำ damage ได้เหมือนกันนะครับ มาต่อที่โล่นะครับโล่เนี่ยเราจะเห็นว่ามีเซต Academy อยู่พอสมควรเลยนะแต่ว่าผมจะบอกว่า ถ้าเป็นเจเนวุ้นเนี่ยยังไงก็เชียร์เป็นในส่วนของสมุดเจาะเวทมากกว่านะครับเพราะว่าสมุดเจาะเวทเนี่ย มันหายากนะครับการที่คุณจะเจาะเวทเนี่ยมันย่อมดีอยู่แล้วนะครับทำให้ไม่ต้องคิดอะไรมากและที่สำคัญสมุดนี้มันไม่ต้องตีบวกอะไรด้วย จะใส่บวก3แดงค้อนแดงก็สามารถเจาะเวท30ก็คุ้มแล้วเราต้องการแค่นั้นเองนะครับแต่ว่าของที่โชว์มันเป็นเซต Academy 2อันแต่ว่าผมจะขอไม่พูดถึงแล้วกันใช้ช่วงต้นได้แต่ว่าถ้าหากว่าเป็นปายาเนี่ยครับแรงกว่าผม test ให้แล้วนะก็จะเป็นถุงมือของเจเนนั่นแหละถุงมือนักปรุงยานัก เล่นแร่แปรธาตุนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าผมลอง test กับมือมันก็ทำงานนะเวลาปายามันติดเบิ้ลเหมือนมองปลาบอลเลยนะแต่ว่ายังไงอันนี้ก็จะดีกว่านะครับแรงกว่าเรา test เรียบร้อยแล้วเพราะว่าความสามารถเนี่ยมันทำงานร่วมกันกับถุงมือแรงขึ้น 15% กับ คาถางูนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวคูณเนี่ยมันแรงกว่ามากๆมันเปรียบเสมือน skill damage อะไรแบบนั้นเลยนะครับก็เชียร์นะครับส่วนเสื้อเนี่ยก่อนจะไปพูดถึงเนี่ยจะเห็นว่าสายปลายยาเนี่ยมันมีทางเลือกคืออันเนี้ยแค่บวก5แล้วอัพเต็มขั้น6เนี่ยขั้น8เนี่ยมันก็เหลือแหล่แล้วมันแรงแล้วนะครับมันเหมือนมองปลาบอลเลยมันประหยัดมากๆสำหรับสายปลายาในส่วนเสื้อนะครับแต่แน่นอนว่าถ้ามีงบเนี่ยก็ควรจะไปตีในส่วนของอลลอยนะครับ ปลายาใช้ได้วุ้นใช้ดีนะครับนี่วุ้นก็ใส่เห็นไหมครับอลลอยเอาสักบวก10ขึ้นก็จะดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เป็นทางเลือกอีกเช่นกันนะครับผมพูดเพราะว่าเดี๋ยวเกาะเนี่ยมันจะมีอลลอยเนี่ยแค่ 18% แล้วก็เป็นเซต Academy นะครับโอเคแหละข้อดีของ Academy คือมันเจาะเกาะมันจะเจาะรูง่ายทำให้คุณไปใส่มูหนัก ทีนี้ผมก็จะขอพูดเรื่องการ์ด2อันนี้ต่อการ์ดของโล่เนี่ยก็จะมีตีบอสแรงกันแข็งแล้วก็จะเล่นเป็นกึ่ง sup ก็คือการ์ดหลุดดาวที่กันเวท 20% ซึ่งเยอะมากๆนะครับถ้าบวก2กันอีก 5% เกราะเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงใช้ Academy กันเยอะเพราะว่ามันเจาะรูได้อย่างง่ายดายและถูกนะครับทำให้สามารถใส่มูหนักดาวเนี่ยมูหนักดาวเนี่ยมันจะเจาะเกราะ 15% เจาะเกราะเวท 15% ทำให้สามารถใช้ได้ทั้งวุ้นสามารถใช้ได้ทั้งปลายา ซึ่งอันเนี้ย สำคัญมากๆเลยนะครับยังไงเราก็ต้องใช้บริการในส่วนการ์ดนี้ก่อนในช่วงแรกกว่าจะเจาะเกาะเต็มเจาะเกาะเต็มจะใช้ตีบอสแรงขึ้น 10% ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่หลักๆคือช่วงแรกหาเจาะเกาะยากนะครับพอผ้าคลุมแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผ้าคลุม Academy มาเลยคือเจาะเกาะเล่นวุ้นก็เจาะเกาะเวทนะครับเล่นปายาก็เจาะเกาะกายภาพแล้วก็ถ้าปายาจะไปอัพเป็นอลิสดาวอลิสตีบวกเยอะๆมันก็จะยิ่งแรงนะครับซึ่ง end game ของปายาก็คือผ้าคลุมอลิสเจาะเกาะนะครับแต่ว่าสาย วุ้นเนี่ยมันก็ใช้เป็นเจาะเกาะเวทก็ได้เช่นกันนะครับโดยจะตี MVP แรงแต่ผมแนะนำว่าถ้าเป็นวุ้นเนี่ยก็ใส่ฮาร์ปี้ดาวนะครับหรือถ้าเป็นสาย sup เนี่ยกันมองต่อยเขาก็จะใช้บริการในส่วนของออกเบบี้กันสถานะต่อยปกติ damage ปกตินั่นเองนะครับเราไปดูกันนะครับผ้าคลุมเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะมีผ้าคลุมเวทอีกอันหนึ่งที่ เป็นผ้าคลุมของวิเนี่ยแหละนะครับซึ่งอันนี้คือในส่วนของ end game นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าปายาจะเห็นว่าเป็นผ้าคลุมอลิสเจาะเกาะอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เนี่ยครับคนที่เขามีงบน้อยเนี่ยเขาจะใส่เป็นผ้าคลุมเจาะเกาะเวทแบบนี้ครับซึ่ง มันก็จะเจาะรูง่ายอย่างที่ผมบอกไปแล้วใส่ฮาร์ปี้มันแรงกว่าคือถ้าคุณใช้ผ้าคลุมอันนี้แล้วมันไม่บวก12เนี่ยแล้วเจาะรูก็แพงอีกก็ไปใช้ผ้าคลุมธรรมดา Academy ไปก่อนแล้วเจาะรูให้ได้ก่อนพอสุดค่อยเปลี่ยนแค่นั้นเองครับง่ายมากเลยนะครับแล้วก็บางคนก็จะไปเล่นผ้าคลุมในส่วนของแท้งถ้าหากว่าเล่นเป็น sup ถามว่าทำไมเขาถึงเอาวุ้นมาเล่น sup เพราะว่าวุ้นเนี่ยต่อให้คุณใส่อลอยนะแล้วคุณใส่โล่กันเวทแล้วก็ใส่เกราะแท้งใส่รองเท้าแท้งเนี่ยทุกคนวุ้นเนี่ยมันยังต่อยคนตายอยู่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะครับสำหรับ สายวุ้นนะครับ รองเท้าครับรองเท้าเนี่ยโอเคคุณจะเล่นเป็นเวทเป็น ปายาเดี๋ยวมันได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าทั้ง2สายเนี่ยถ้ามีงบเนี่ยก็จะใช้ end game เป็นในส่วนของ rune boots บวกตีธรรมดาบวกตีเวทเป็นเปอร์เซ็นต์แรงนะครับแล้วอัพเต็มก็แรงตีบวกก็ยิ่งแรงนะครับซึ่งดูครับเห็นไหมปายา rune boots ครับวุ้น rune boots ครับอันเดียวใช้ทำได้ใช้ยาวๆถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มนะ rune boots เนี่ยใช้กับอาชีพอะไรก็ได้เลยนะครับคุณจะเล่นแอดคุณจะเล่น Knight คุณจะเล่นไบโอคุณจะเล่นพ่อค้าคุณจะเล่น Monk คุณใช้ rune boots ได้หมดเลยเป็นรองเท้าที่ทำแล้วใช้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับส่วนมากนะส่วนมาก รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของค้างคาวถ้าเป็นปลายเป็นเจเนวุ้นนะครับส่วนปายาก็ใส่เป็น ฟอเรนบิชอปก็ได้ตีคนแรงขึ้น 15% จริงๆแล้วใส่ทั้ง2เลยนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยเขาคงใส่การ์ด Moonlight ใส่บอสใส่เอ็ดการ์ใส่แทงก็ใส่เป็นเฟลัสดาวเฟลัสก็ได้เพิ่มเลือดนะครับซึ่งการ์ดรองเท้าเนี่ยไม่ค่อยซีเรียสมากเพราะว่าเดี๋ยวหลังๆก็ไปใส่ Moon กันหมดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมาดูกันประดับเนี่ยเป็นเอกฉันท์เลยนะครับทั้ง2สายนี้นะครับเขาจะใส่สร้อยไฟ2อันสร้อยไฟตีบวกยิ่งเยอะไฟยิ่งแรงทุกอันมันใช้ไฟหมดมาดูกันครับจะเห็นว่านี่ครับปายาเนี่ยบวก15สร้อยไฟนะครับวุ้นสร้อยไฟครับปายาสร้อยไฟครับวุ้นสร้อยไฟครับสร้อยไฟครับสร้อยไฟมีโอลีนมาบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วสร้อยไฟ2อันครอบจักรวาลแรงจริง แล้วคุณสามารถสลับไปเล่นในพ่นไฟแต่พ่นน้ำไม่ได้นะพ่นไฟ Wizard Meteor ได้หมดนะครับสร้อยนี้ก็คือเผื่อสวิตแต่หลักๆเลยคือต้องบอกเลยว่าสร้อยไฟเนี่ยโหดมากทีนี้มาดู flare ถ้าเป็นสายกึ่ง sup เนี่ยมันจะมีใส่แทงได้แต่อันนี้มันเป็น guild war นะมันเช่าใน guild war มาผมจะดูที่มันไม่ guild war แล้วกันอ่ะ Monocle นะครับถ้าเป็นสายวุ้นเนี่ยมันต้องเพิ่ม MATK แรงเยอะๆยิ่งตีบวกยิ่งแรงก็แนะนำในส่วนของ Monocle อยู่แล้วนะครับซึ่งโหถ้าตีบวกแบบนี้แรงแรงจัดๆนะครับแล้วก็เนี่ยครับถ้าหากว่าเป็นปายา guild war เนี่ยเช่าแว่นอันนี้มาครับอัพเต็มเนี่ยมันจะบวกระยะการปายาเนี่ยไกลสูงสุดถึง 30% เลยซึ่งเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ของ war เนี่ยไม่มีปัญหาหรอกไอ้ตรง flare พวกนี้มันแลกได้ส่วนถ้าไม่ war เนี่ยถ้าเป็นทั่วๆไป 66 เนี่ยก็ใช้ทั่วๆไปแล้วกันนะครับ M Pen MATK เปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็น อันนี้คือผมอันนี้มันบวกเพนเนี่ยมันมั่วซั่วนะครับมันอันนี้มันเป็นคนเขาใส่มามั่วๆถ้าว่าจะดูจริงๆเนี่ยก็เดี๋ยวค่อย Open Beta เดี๋ยวมาดูว่า flare อะไรมันจะเข้ามาก่อนแล้วกันนะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ใครสงสัยการ์ดอะไรอ้อการ์ดประดับใส่อะไรส่วนใหญ่ก็ถ้าสาย PVP ตึงเนี่ยยังไงก็ชีลิตดาวครับเพราะว่าบวกเลือดไม่พอเนี่ยยังฟื้นเลือดฟื้น SP เต็มพีชุบมาใน 66 เนี่ยฟื้นขึ้นมาปุ๊บ SP หมดใช้ skill ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยโอซิริสเนี่ยดาวก็คือคำตอบถ้าหากว่ามีนะครับแต่โหมันก็เยี่ยวเหนียวอยู่นะครับซื้ออีกอันนึงก็จะเป็นการ์ดมุดการ์ดขุดนะครับ ให้ฮอรองดาวสโมกี้ใส่กับมูนไลท์แล้วเดินเร็วอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับแต่มันก็แพงนะครับเอาแนะนำฮอลองดาวขุดก่อนจะได้ไม่โดนบ่อพิษจะได้ไม่โดนโลกเข้ามาประชิดตัวง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณนี้เลยนะสำหรับเจเนวุ้นและปายาสายอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยก็เรียกว่าตอนนี้เหลืออยู่2สายที่นิยมมากๆที่จีนแล้วกันนะครับส่วนใครจะเล่นแมวเล่นอะไรก็สามารถเล่น PVE ได้แต่ว่า PVP ก็แรงนะแต่มันไม่นิยมมากนั่นเองนะครับเพราะเนี่ยคือสายวุ้นเนี่ยมันสามารถใส่แทงแล้วมันต่อยแรงจริงแล้วก็ของที่มัน boost damage ไฟเนี่ยมันเยอะมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่นับคนที่ปลด Dark Lord ได้คนที่ใช้ ไฟหลอดคาโฮหรืออะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะครับคือการ์ดมันค่อนข้างหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับเจเนวุ้นและเจเนปายาถ้าสงสัยอะไรก็เม้นถามนะครับผมจะพยายามรีบทำอาชีพอื่นก็แล้วกันนะครับแต่ว่าอันเนี้ยถามมาเยอะจริงๆสำหรับ Genetic ก็ฝากไว้เท่านี้ถ้าชอบก็ติดตามกันฝากกดไลค์ให้ด้วยเจอกันคลิปหน้านะครับ